กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับก็สำหรับวันนี้ครับเราก็มาอยู่ในเกม Farming Simulator นะครับผมมาอยู่กับคุณศักดิ์ชัยนะฮะนี่เลยครับผมเสี่ยปาล์มของเรานั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะพาไปเล่นรถเกี่ยวนะฮะจะพาไปเกี่ยวข้าวนะครับผมนี่นะฮะก็มากับนี่เลยครับโอ้โหเจ้ายักษ์ Transformer ครับบรพจน์การช่างนะฮะแล้วก็มากับหัวลากนะครับผมมาเล่นให้ เอฟ ซี หน่อยนะฮะเห็นขอมาหลายคลิปแล้วอยากดูพี่เล่นหัวลากครับนี่เลยก็อย่าลืมมาดูแล้วกันนะครับวันนี้เล่นให้แล้วนะโอเคนะครับก็ตอนนี้ใกล้จะถึง สามแสน แล้วนะครับใครอยากได้รถอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้นะก็คอมเมนต์ไหนนะครับผมได้ไลค์เยอะสุดนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำแจกนะทุกคนอ่ะโอเคนะครับก็วันนี้จะพาไปเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวแปลงใหญ่มากเลยนะนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ไร่เลยนะครับก็รถเกี่ยวสองคันนะครับนี่เสี่ยปาล์มก็น่าจะใช้เทรลเลอร์นะฮะในการขนย้ายไปส่วนของเราก็โอ้โหหัวลากนี้ก็น่าจะขับยากน่าดูเลยนะครับผมเจอทางแคบๆไปนี่ก็น่าจะไปไม่เป็นเหมือนกันอะทุกคนอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับผมไปทุกคน
เดี๋ยวเอารถเกี่ยวขึ้นก่อน
เดี๋ยวพี่กลับรถรอ
ไปทางไหนอะ
วันนี้วันนี้เสี่ยปาล์มจะพาไปทางไหนอ่ะวันนี้
ให้พี่ไม้นำเลยครับผม
แน่ใจเหรอ
ไปไม่ถูกเหมือนกัน
นะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับรถแป๊บนึงไม่รู้ว่าจะพาไปทางไหนอ่ะเดี๋ยวต้องกลับรถอ่ะ
สักครู่นะครับเกมค้างครับ
ไอ้ปาล์มออกทางนี้ได้ไหมไอ้ทางด้านหน้านี่
ผมไปได้ทุกทางครับ
เออจริงอยู่
ไม่ว่าแต่พี่ไม้นั่นแหละ <laughs>
อันนี้ก็จริงนะทุกคนนะ
เราด้วยเราด้วย
ไม่พี่จะมาเลี้ยวอ่ะดิพี่แบบรถใหญ่ครับมาเดี๋ยวมาเปิดประตูก่อนอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะออกทางนี้นะทุกคนนะคือแบบทางมันแคบมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่า <laughs> ต้องตีวงอ่ะเดี๋ยวถอยตีวงก่อนถ้าออกไม่ได้นี่คือแบบจบเลยนะนี่ครับเบียดมาฝั่งนี้ให้สุดๆครับผมแล้วก็ปาดไปแบบนี้ครับนี่เฉียงเฉียงแบบนี้ครับผม
เดี๋ยวมาดูรถเรานะไปได้ไหม
เราต้องแบบเลยถนนนิดนึงนะ <laughs>
โอ้ขับไม่เซียนเลยอ่ะ
เออใจเย็นโอ้ตกคลองเออไม่ใช่ตกทุ่งนามาแล้วครับอือขออนุญาตลงพื้นที่นะฮะเออโอ้โหอันนี้คือแบบต้องลงมาเปิดเองด้วยอะอะไรวะเนี่ย โอ้ขับลำบากจริงอ่ะวันนี้ครับ ขอมาจัดให้ครับสำหรับการเล่นหัวลากนะ นี่
เอ้ยเดี๋ยวสบายยังเลยอ่ะ
สลับกันไหมสลับกันขับไหม
โอ้สบายเหมือนเดิม เซียนอยู่แล้ว
โอ้ขี้โม้จัดเลยเฮ้ยราคาดิ ที่ว่า <laughs> ไอ้ปาล์ม ไม่เป็นไรครับ <laughs> ลืมดูป่ะ โอ้ไม่ได้พับร่มไว้เลยอ่ะ ขออนุญาตครับวันนี้ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตวุ่นวายหนึ่งวันนะครับ
พูดถึงหัวกิ่งผมรีบเอาหัวกิ่งลงลงเลยอ่ะ
น่ะเห็นไหม
ตอนนี้มันเป็น มันมีแอร์เนาะเอาลงได้
นี่มันมีมันมีแอร์ไง โอ้โห
ใช่
ขิงไงขิง มากับรถขนขิงไง
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ขนรถเกี่ยวนะขนขิงครับวันนี้ มาครับมาครับ
ขับก็ขับรถก็สบายสบายไม่ต้องเครียดเรื่องทาง
ครับผมผมก็ไม่ได้เครียดนะ แค่ปวดหัวนิดหน่อยเอง
<laughs>
นี่ครับเราจะพยายามเล่นให้สมจริงที่สุดแล้วกัน นะฮะ
เมื่อกี้ลงทุ่งนาไปแล้วนะ
ไม่ก็แบบสมจริงไงแบบชีวิตจริงเขาก็ต้องลงเหมือนกันแหละ แหม มันก็เลี้ยงไม่ได้เนาะ ไปทางไหนต่อมะ อ่าเลี้ยวขวานะครับ
ทีนี้เราไปเกี่ยวข้าวพันกว่าไร่ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณพันไร่นะทุกคน
เฮ้ยขับช้าจังเลย
ใจเย็นครับ โอ้รีบไปไหนเนี่ย
จากเกี่ยวนั่นน่ะ
มาเดี๋ยวพาออกทางนี้ครับ อันนี้เราต้องย้ายไปก่อนนะ เอ่อเปิดเปิดเปิดครับเปิด อะไรบ้าง หัวเราะไงหัวเราะ อ่าเลี้ยวขวานะครับ
รถเกียร์จะตกเหรอ
รถใครอ่ะ
รถผมนี่แหละ
ขับไม่เซียนเลยว่ะโอ้ตายขับไม่เซียนนะฮะ
มันไปเกี่ยวอะไรไม่รู้
แล้วต้องลงมาเปิด แล้วต้องลงมาเปิดไม้กั้นอะไรก็ไม่รู้นี่ อ่าเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวานะฮะ ระวังรถด้วยนะครับรถก็เยอะนิดนึงอ๋ออันนี้ขับไม่ดูเลย ใจเย็นนะครับผมเดี๋ยว ต้องให้รถไปก่อนนะ รถเยอะครับรถเยอะ
ทำไมมุมกล้องมันไปแปลกๆ
ไอ้ปาล์มโอ้ยรถดำเกือบเฉียวรถพี่ว่ะ เออก็มาดิครับก็มาดิครับอืมมาดิครับ
เออช้าจังเลยอ่ะ รถปูนมาพี่ไหม
เอาเชี่ย <laughs> อย่าชน โอ้ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วย ปาล์มยกไปขึ้น ไม่ได้เอาอันนั้นมาแน่นอนดูทรงแล้วนี่
เอามาเอามาเอามา
เอาอันนี้ให้หน่อยอันนี้ให้หน่อย
จำได้อยู่
<laughs> แป๊บนึง โอ้ย ชนชน ไหนไหนไหนอ่ะ อ่ะโอเควางวางเลยก็ได้ โอเคครับเอาแม่นว่ะ โอ้ประสานงานกับรถเก๋งอ่ะทุกคน
ไม่ใช่พี่ไหม
<laughs>
พี่ไหมอย่าชน เสาไฟหรือเปล่า
เอ๊ะ
เสาไฟเนี่ย
ไม่ชนไม่ไม่ได้ชนเสาไฟชนรถเก๋ง
อ๋อ
ที่มาเอาหน้าเลยเมื่อกี้นี่
<laughs>
อ๋อเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะก็ ถือว่าปกตินะครับผม
รถเยอะจัด
ไม่ถนนแคบไง ไอ้รถเรามันก็กว้างไงแบบป้ายเปิดอะไรแม่งเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้เนี่ยไอ้ปากเกี่ยวก็จ้องจะเกาะเอาอย่างเดียวเลยข้างถนนนี่ มามาแล้วครับมาเร็ว เดี๋ยวขวานะครับผม ต้องตีวงก่อนไหม อ่า โอเค มาแล้วครับผมวันนี้จะได้เกี่ยวสักอุ้มมานี่ดูทรงแล้ว ไอ้ปาล์มไปไหนวะ เงียบๆนี่
ขับรถระวังป้ายอยู่ เดี๋ยวไปเกี่ยว <chuckles>
<laughs>
เฮ้ย เลี้ยวขวาตรงไหนวะตรงนี้เหรอ
เอาไอ้เชี่ยแม่งรถปูนมาชนพี่เฉยเลยไอ้ฝั่งนี้ก็มาชนดูดิอะไรเนี่ย
เออ
อะไรครับเนี่ย
รถดำชนว่ะ <laughs>
โอ้โห ไม่ไม่ไม่คือพี่มาตามทางของพี่เว้ยแต่มัน แต่มันแม่งชนเฉยเลย ดูดิมันมาชนอ่ะ แล้วติดยังไงปาล์ม เองต้องกด อี เอส ซี แล้วแหละ ปิดปิดรถบอทอ่ะ เนี่ยดูดิ
กดค้างเลยกด
โอ้โห
อี ซี เนี่ย
เนี่ยครับทุกคน โอ้ มันชนนะดิ รถปูนนี่แบบดูดูมาตีวงรถปูนมาตีวง อุตส่าห์จอดให้โอ้โห ไม่ไหวเลยอ่ะ คุณคุณไม่ไหวเลยนะขับรถแบบนี้นะ ไหนอ่ะ ชนครับรถเกี่ยวเรา มาแล้วโอ้โหรถเกี่ยวเราไม่ได้ออกลงแน่เลยวันนี้
ไปครับพี่ไม้
ไปครับผม วันนี้มันจะวุ่นวายนิดนึงนะ ไปไปไปมาถึงแล้วนะฮะมาถึงทางซอยเข้าแล้ว โอ้ถึงสักทีครับ หลังจากที่วุ่นวายมานานนะฮะเข้าเมืองที่วุ่นวาย คันนู้นรีบจัดเลยอะกลัวไม่ได้เกี่ยวครับทุกคนดู
<chuckles>
<laughs> เออ อะไรครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ไปครับผมลุยครับ
เออเอ๊ะหนาวจังเลยครับเนี่ย
ไม่อากาศมันหนาวอยู่แล้วไงช่วงนี้
อ๋อ
อากาศอากาศมันหนาวไงช่วงนี้ เอารีบๆไปได้ไหมครับ นี่ครับผม รถเกี่ยวเรานะฮะไปทำการ modify มาใหม่นะ
ไม่เอาไปทำสีอะไอ้สนิมมันกินนะเอาไปทำสี
ไม่ใช่ครับ
รถย้อมแมวนะ
เอารถประกอบไง
<chuckles>
รถประกอบ โอ้โห เองไม่เข้าใจเลย เนี่ยรถพี่เกี่ยวดีกว่ารถเองอีกนะนี่ ไปแล้วครับผม รถขี่โม่ไปแล้วครับ
ไปกี่โมงอะ
โอ้เหมือนรีบอะคันนั้นอะ
เงียบกริบวันนั้น ใช่ไหมว่าอะไรนะ
เงียบเออเหมือนรีบอะคันหน้า
<laughs>
เดี๋ยวเจอเราบี้ครับ นี่เดี๋ยวเจอทรานส์ฟอร์เมอร์เรา
ตามไม่ทันนะ
เกี่ยวไวเว้ย แป๊บเดียวอ่ะรถเกี่ยวสองคัน
ตอนไหนจะเสร็จ โคตรเยอะเลย
ฮะ
โคตรเยอะ
เกี่ยวไรนี่
สองหมื่นได้
ไปเรื่อยนะทุกคนนะ
<laughs>
ไปเรื่อยโอ้ ไม่ไหวเลยแบบนี้ไม่ไหวเลย โอ้เกี่ยวข้าวก็ไปหมดไอ้ปาล์ม
หืมใจเกี่ยวไม่หมด
เกี่ยวข้าวไม่หมดเนี่ย
ใครวะ
ใครก็ไม่รู้นะทุกคนนะขี้โม้หน่อยอ่ะ
<laughs> พี่พี่เกม
<laughs> กลับค่ายไปแล้วมั้ง
<laughs>
วันนี้ ไม่ใช่กลับค่ายไปแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจ
แล้วมาทีนึงนี่คือแบบได้ทำคลิปด้วยทีเดียวแค่นั้นแหละ ที่เหลือไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้
ไปตกปลา
โอ้โห เออปาล์มเกี่ยวข้าวไม่ตรงเลย อ้าวชิบหายแล้วกดผิด
เงียบกริบเลยตอนนี้พี่ไม้
นะ
<laughs> อยู่ไหมนี่
จะหลับ จะหลับแล้วครับ <laughs> มันยังไม่ถึงหนึ่งอุ้มเลยอ่ะ รถเกี่ยวหัวเข้า
รอบนี้เสร็จก็จอดก่อนไหมพี่ไม้
ได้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 
เต็มอุ้มแล้วอ่ะ
ฮะ เต็มแล้วเหรอ ขี้โม้จัดเลย
เต็มแล้ว
ไม่เต็ม เออรถมันกินขวาวะ แล้วมันไม่เต็มอุ้มสักทีอะ
ไปพี่ไม้ขายข้าวขายข้าวอ่ะ
ฮะ
ขายข้าวกันดีกว่าไป
ขายข้าวที่ไหนอะในรถขายข้าว เอาไปแบบนี้เลยเหรอ
นี่ไงไปขายนั่นพี่อันนี้แหละ
เอาไปครับจะไป โอ้โอ้คว่ำคว่ำคว่ำโอ้โหรีบจัดเลย
ไปครับพี่ไม้ปิดคลิปดีกว่าไป
อ่ามาดับเครื่องก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ย ไหน โอเคปิดคลิปเลยเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมสวัสดีครับ
ไปครับ